สวัสดีค่ะ การทำนายวิเคราะห์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเดือนเมษายนต่อไปนี้ อาจจะไม่ตรงกับดวงชะตาของบางท่านบางคน เพราะพื้นชะตาของแต่ละท่านแต่ละคนสูงต่ำดีร้ายแตกต่างกันไป แต่พอเป็นแนวทางในการปฏิบัติหรือการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เรามาดูกันนะคะว่าเดือนเมษายนนี้มีดาวกี่ดวงในดวงชะตาของท่านและดีร้ายหรือจะส่งเสริมดวงชะตาของท่านอย่างไร มีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวของท่านอยู่ในเรือนกระดุมพระ คือ ด้านการเงินตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 14 เมษายน ต่อไปเรามาดูเรื่องการงานการเงินและการศึกษากันก่อนนะคะ ดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี อยู่ในดวงชะตาของท่าน ฉะนั้นท่านจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในกิจการงานของท่าน หรือ เริ่มจะเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของท่าน จะค่อยๆปรับเปลี่ยนแปลงไปทีละนิด บางท่านจะค่อยๆมองเห็น ลู่ทางในอาชีพใหม่ๆ หรือบางท่านมีแนวความคิดใหม่ๆ มีโปรเจกต์งานใหม่ๆ หรือจะเกิดมุมที่ดีๆในงานเก่า แต่ขยับปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น มั่นคงขึ้น และการเงินหรือรายได้ก็จะค่อยๆดีขึ้นตามมา บางท่านอาจจะได้เงินแบบฟลุกๆก็ได้ค่ะ เมื่อดาวพระอังคารเดินเข้าสู่ภพสหัชชะ ท่านจะได้เดินทางบ่อยขึ้น จะได้พบปะผู้คนมากขึ้น และพระพุธจะย้ายราศีวันที่ 11 เมษายน และดาวพระศุกร์ จรมาในตำแหน่งมหาอุด ในช่วงกลางเดือน จะดีเด่นในเรื่อง การติดต่อ การเจรจาพูดคุย การสื่อสารต่างๆ งานที่เด่น คือเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลออนไลน์ งานไฮเทคต่างๆ หรือการติดต่อ งานทางไกลหรือต่างประเทศ หรือการเรียนการศึกษาท่านใดที่ ไปเรียนทางไกล หรือไปเรียนต่างประเทศจะสำเร็จดีมากนะคะ และหลังวันที่ 14 เมษายนไปแล้ว ทุกๆเรื่องทั้งเรื่องการงานการเงิน การเรียนรู้ต่างๆ จะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับ ท่านจะมีชื่อเสียงดีขึ้น มีเครดิตดีขึ้น แต่ท่านจะเหน็ดเหนื่อยมากๆในการทำงาน และเป็นงานที่ท้าทายคืออยากรู้อยากเห็นอยากทำ และท่านจะมีผู้คนเข้ามาพบปะ หรือมีบริวารในวงงานมากขึ้น หรือจะมีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเข้ามาติดต่อประสานงานด้วย ช่วงนี้ท่านจะได้เข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ลึกลับหรือ ได้วัตถุมงคลมาครอบครอง ถ้าท่านจะมีการเจรจาตกลงทำสัญญาต่างๆ ให้ทำหลังวันที่ 23 เมษายนไปแล้วนะคะ จึงจะดีในการตกลงเริ่มต้นทางธุรกิจใหม่ๆ ถือเป็นฤกษ์ดีค่ะ และจะมีผู้ใหญ่คอยดูแลอุปถัมภ์ท่าน ทางด้านการเงิน ท่านจะมีแนวทางการหาเงินที่ชัดเจนยิ่งขึ้น และท่านจะมีการวางแผนทางการเงินดีขึ้น และดีขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึง เดือนกันยายน 2564 แต่ให้ระวังในการใช้คำพูด ในการเจรจาหรือสื่อสาร เพราะอาจจะทำให้คนอื่นตีความหมายของคำพูดของท่านไปในทางที่ผิดๆและเสียหายได้ และให้ระวังการขัดแย้งกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ขาย หรือ บางครั้งอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมกลโกง หรือคอยขัดผลประโยชน์ ตามมาก็ได้ และให้ท่านรอบคอบในการ เซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ หรือการเซ็นเช็คสั่งจ่าย อย่าให้เกิดความผิดพลาดขึ้นได้ ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักกันนะคะ คนโสด มีโอกาสพบเจอคนถูกใจ จะเจอกันแบบแปลกๆ เจอกันแบบไม่คาดถึง หรืออาจจะเป็นรักต่างวัย หรือรักกับคนต่างชาติ หรือเป็นคนที่เคยมีคู่มาแล้ว ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้ว ให้ระวัง อย่าผิดศีลข้อ3นะคะ ตัวนี้สำคัญมาก ระวังการมีปากเสียงกัน หรือมีความเห็นที่แตกต่างกัน อย่าเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ ให้ชวนทะเลาะ และให้ลดทิฐิมานะของทั้งสองฝ่ายนะคะ ในช่วงนี้บางท่าน อาจจะมีบุตรได้นะก็ได้นะคะในช่วงนี้ เพราะเป็น ช่วงของดวงดาวที่ดีทั้ง3ดวงมารวมกัน คือพระอาทิตย์พระพุธพระศุกร์ เพราะอีกอย่างหนึ่ง เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปุตตะ หรือบางท่านอาจจะพบเจอรักครั้งใหม่ในช่วงปลายเดือนนี้ก็ได้ ต่อไป เรามาดูเรื่องสุขภาพกันนะคะ เมื่อดาวพระเกตเล็งกับดาวมฤตยู ให้ระวัง ความคิด ความเครียด ระบบเส้นเลือด ระบบประสาท ระบบสายตา ระบบสมอง เส้นเอ็นกระดูก และระบบในช่องท้อง พวกกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน และต่อมน้ำเหลืองต่างๆ ระบบสืบพันธุ์ และก็เกี่ยวกับภูมิแพ้นะคะ ต่อไปสีที่เป็นมงคล สำหรับชาวลัคนาราศีเมษคือ สีแดง สีชมพู สีเขียว สีฟ้า สีเทา สีม่วง สีดำ เลขที่เป็นมงคลสำหรับชาวลัคนาราศีเมษคือ เลข1เลข3เลข4เลข6เลข7ก็จบการทำนายการวิเคราะห์ดวงชะตาลงเพียงแค่นี้นะคะ ทางช่องเปิดกรุโหราศาสตร์ของเราโดยอาจารย์อัญชุลีพร ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จด้าน การเงินการงานการศึกษาความรักและครอบครัวด้วยเทอญสาธุ อย่าลืมกดติดตามดูคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ